สรุปดราม่าชุดเปิดงานกีฬาโอลิมปิก 2024 ครับ โดยน้องปอป้อนะครับ นักกีฬาแบดทีมชาติไทยนะ ก็ใส่ เรียบร้อยแล้วก็ลงเอาไว้นะฮะในโซเชียลมีเดีย จากนั้นเนี่ยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนะครับ ว่าชุดมันไม่สวยชุดมันเชย ทรงมันแก่ ในขณะที่เอาไปเทียบกับมองโกเลียเฮติกับเกาหลีนะครับ ว่าชุดเขาดูเท่ ดูทันสมัยดูวัยรุ่น จากนั้นเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็มากมายในโซเชียลมีเดีย คนเอาไปทำมีมกันเยอะแยะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวไปถามทางนายกรัฐมนตรีครับ คุณเศรษฐาทวีสินเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว คุณเศรษฐาก็บอกว่าให้มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ให้เกียรติคนทำงาน จากนั้นทัวร์ไปลงที่นายกแทน หลังจากไม่นานนะครับ ทางหัวหน้าคณะกีฬาโอลิมปิกเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจะไม่ได้ใช้ชุดนี้แล้ว เพราะมันร้อนนะครับ ก็จะเลือกใช้ในวาระที่เหมาะสมแทน จากนั้นนะครับทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย โดยทาง ผู้ใหญ่นะครับ ทางผู้บริหารต่างๆ ก็ออกมาแถลงนะ บอกว่าทางทรงสมัยเนี่ยเขาตัดกันสวยๆ งามๆนะ ปอป้อเนี่ยไปบีบเขาจะเอา oversize ก็เลยออกมาเป็นสภาพแบบนั้น ซึ่งก็คิดว่าทัวร์จะไปลงปอป้อแต่ว่าไม่ทุกคน save ปอป้อนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ oversize ค่ะ มันอยู่ที่ดีไซน์ หลังจากนั้นครับก็มีประโยคเด็ดวรรคทองจาก หนึ่งในผู้บริหารคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย บอกว่าที่เราไปชมกันไม่ว่าจะเป็นเฮติ เกาหลีหรือมองโกเลีย มันเหมือนลิเก มันเหมือนงิ้ว เท่านั้นแหละ ขบวนรถทัวร์ก็หักพวงมาลัยเนี่ยนะฮะเลี้ยวไปยัง ท่านทันที สรุปดราม่ามีประมาณนี้ แต่ในที่สุดนะครับ เราก็อาจจะตัดสินใจไม่เลือกสวมใส่นะครับ ชุดดังกล่าวนะ ก็จะเป็นใช้ของทาง Grand Sport แทน ซึ่งต้องบอกว่ากีฬาการเปิด ครั้งนี้เนี่ย มันจะมีความเท่นะ เพราะว่าเขาจะไปเป็นขบวนเปิดในเรือเธอ ใส่สูทมันก็คงไม่ไหวอะ